สวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ คือวันนี้นะครับคือเราอยู่กับ มะนาวคาเวียร์นะครับ ทุกคนเคยเห็นไหมฮะมะนาวคาเวียร์เนี่ยก็คือเขาจะมีลักษณะเป็นลูกเรียวๆแบบนี้นะครับเหมือนนิ้วมือนะครับเป็นลูกเรียวๆเหมือนนิ้วมือข้างในเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนเมล็ด เหมือนไข่ปลาคาเวียร์เลยนะฮะเขาก็เลยเรียกมะนาวชนิดนี้ว่ามะนาวคาเวียร์นะครับ ลักษณะต้นของเขาเนี่ยก็คือเนี่ยนะฮะเป็นลำต้นแบบนี้นะครับแล้วก็ใบก็เหมือนเป็นใบป้อมๆนะฮะ ลักษณะโดยต่างๆแล้วนะครับ คล้ายๆ ใบมะกรูดนะผมว่า นะครับส่วนมากเขาจะปลูกในเข่งกันนะครับ ส่วนมากที่เขาจะปลูกในเข่งกันนะฮะตรงฟาร์มดังๆอ่ะมะนาวชนิดนี้นะครับค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากมากเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากมากเลยนะฮะ ก็คือแล้วมันก็จะมีสายพันธุ์อ่ะทุกคนมันก็จะมีหลายสายพันธุ์นะ ฮะเหมือนสายพันธุ์เลดแชมเปญเนี่ยก็จะออกแดงๆนะครับสายพันธุ์เลดแชมเปญก็จะออกแดงๆสายพันธุ์ไบรอนซันไลน์เนี่ยตัวนี้นะครับก็คือสายพันธุ์ไบรอนซันไลน์นะฮะ ก็คือ ข้างในจะออกเป็นแบบ แดงๆเหมือน feel ทับทิมอ่ะ นะครับไบรอนซันไลท์นะฮะแล้วก็จะมีเอเมรอนนะครับ แล้วก็จะมีสายพันธุ์เอเมรอนนะฮะข้างในอ่ะจะออกแบบเป็นแบบ สีหยกอ่ะทุกคน สีหยกอ่ะเพราะว่าเอเมรอนอ่ะมันก็คือหยกอยู่แล้วเนาะ นะฮะ สีหยกนะครับ นะฮะส่วนสายพันธุ์ที่4นะครับก็คือจะเป็นสายพันธุ์ Tasty Green นะครับก็คือข้างในก็ออกเป็นเขียวๆนะฮะ5ก็คือ Citron Caviar Rose นะฮะ ก็คือมันมีหลายสายพันธุ์อะ สายพันธุ์เอมม่าอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมๆแล้วนะครับลักษณะ texture ของเขา เนื้อของเขาภายในอ่ะก็คือเป็นเหมือนคาเวียร์นะครับ ก็คือเป็นเหมือนไข่ปลาคาเวียร์นะครับโดยรวมๆแล้วนะฮะ ก็คือมะนาวชนิดนี้ค่อนข้างที่จะปลูกยากนะทุกคนเห็นไหมฮะ เป็นลูกอ่อนๆนะฮะเป็นลูกอ่อนๆขึ้นมาก็มีนะครับเนี่ย นะฮะค่อนข้าง ที่จะเลี้ยงยากนะครับ ว่าไปก็ตกแล้ว นะฮะ เหมือน มันจะเลี้ยงยากอะทุกคนแล้วก็มีราคาอยู่เหมือนกันนะครับ กระแพงอยู่เติบหนึ่งอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะต้นที่แบบสูงๆใหญ่ๆนะ ต้นแบบสูงๆใหญ่ๆนะฟอร์มใหญ่ๆอะราคาก็จะต่างกันไปอีกนะครับ นี่คือ เลมอน มะนาวคาเวียร์นะครับ นี่คือ เนี่ยลูกหนึ่งนะ ลูกของเขาก็เหมือนประมาณนิ้วมือครับ แต่นี่คงยังไม่โตเต็มที่นะครับ ถ้าโตเต็มที่ก็น่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ เนี่ยนะฮะดูเขาแบบ พวกนี้ ช่อนี้กำลังโตนะครับ เนี่ย เลม่อนคาเวียร์นะครับ ปลูกยากนะทุกคนขยายพันธุ์ก็ยากด้วยนะครับเขาแบบต้องเอาใจเขาแบบสุดๆเลยนะฮะ ต้องเอาใจเขาแบบสุดๆเลยนะครับ ดูแลเอาใจใส่อย่างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำเรื่องปุ๋ยเรื่องดินอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องสภาวะแวดล้อมเรื่องอากาศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเขาชอบนะฮะเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ หนาม มีหนามด้วยนะฮะทุกคน ถ้าเขาชอบเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะฮะแต่เขาไม่ชอบเขาก็จะแบบ งอนๆไป นะฮะ เป็นพืชที่เลี้ยงยากอีกอย่างหนึ่งนะครับ นะฮะต้องดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะครับเนี่ย นะฮะนี่คือมะนาวคาเวียร์นะครับ เนี่ยครับ พวงนี้ก็จะดกเลยนะฮะ เลี้ยงยากมากเลยได้ยินมาว่าฟาร์มที่ดังๆเนี่ยจะอยู่ที่แถวนางรองบุรีรัมย์นะฮะฟาร์มที่เขาเลี้ยง มะนาวคาเวียร์ เป็นจริงเป็นจังเนี่ยถามว่าเขาไปทำอะไรเขาคือเอาไปปรุงอาหารได้นะครับเป็นเครื่องเคียงแล้วก็ไปปรุงอาหารได้เพราะว่าเขาก็มีรสเปรี้ยวเหมือนกันนะครับ ฟาร์มที่นั่นนะฮะเขาทำเยอะนะครับแล้วก็เขาศึกษามาแบบ คือเป็นมืออาชีพเกี่ยวกับมะนาวคาเวียร์เนี่ยแหละครับ นี่คือลักษณะของลูกของเขานะทุกคน นี่คือลักษณะของเขาพันธุ์นี้นะก็คือ เป็นเลมอนซันไบรท์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ มันมีหลายพันธุ์นะทุกคน มันมีหลายพันธุ์นะครับ มีหลายพันธุ์ลักษณะที่แตกต่างออกไปข้างในอ่ะ จะเป็นเหมือนทับทิมนะฮะ feel ของเขาจะเป็นเหมือนทับทิมนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็คงจะโตกว่านี้นิดนึงแต่จริงๆแล้วเขาน่าจะฟอร์มใหญ่มากกว่านี้นะครับตัวนี้ นะฮะ นี่ก็คือมันมีหลายสายพันธุ์มี6สายพันธุ์อ่ะทุกคนพันธุ์นี้นะครับก็คือจะเป็น พันธุ์นี้ก็คือจะเป็น ที่มี ไอ้นี่แดงๆข้างในอ่ะเหมือนทับทิมอ่ะ ทุกคนเนี่ยเห็นไหม ไอ้เล็กๆอ่ะก็คือมันกำลังจะงอกนะครับที่เห็นในฝ่ามือผมไหม เล็กๆอ่ะคือลูกเล็กๆมันนะฮะ ถ้าเลี้ยงไม่ดีมันไม่ชอบอ่ะมันไม่เจริญงอกงามเลย นะฮะทุกคน นี่แหละครับก็เลยอยากมาเล่าสู่ฟังนะครับใครที่ยังไม่เคยเห็นนะครับมันมีเลมอนหรือว่ามะนาวชนิดนี้อยู่ในโลกของเราด้วยนะครับทุกคน <laughs> นะครับ นี่ก็คือมะนาวคาเวียร์นะครับ ครับผม ก็มีต้นเดียว หรือว่ายังไงต้องถามพี่สาวอีกนะฮะ ก็ยังไงก็ต้องดูแลเขานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ว่าเราจะนำเสนอในพืชอะไรนะฮะ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามกันดูนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ น่ารักนะทุกคนนะ ลูกเล็กๆนะฮะ ลูกเล็กๆนะครับ เลม่อนคาเวียร์ ครับ สวัสดีครับ